เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ฮะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ไม่ให้สามตัวบ่ลูก
ไม่เอา
ไม่ไม่เอาสามตัวเอาแต่สองตัว
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมมาตามน้องแบมแบมแล้ว
เอิมในฝัน
อืม
น้องแบมแบม มาเล่นน้ำได้ลูก
ก็ไม่รู้
ไหนฝันหรือยังงวดนี้
ไม่ได้ฝันหนูบอกแล้วว่าไม่ได้ฝัน
ฮะ ยังไม่ฝัน จะฝันตอนไหน
เดี๋ยวจะเขียนให้สิบตัว
ฮะ หนูจะหนูจะฝันตอนไหนลูก
ฝันตอนไม่รู้
อีกกี่วัน อีกกี่วันคะ
ไม่รู้
อืม
แล้วแล้วไอ้ตัวที่ แบมแบมไปได้แปดเก้าแปดนั้นได้มาจากไหน
อืม
แต่เก้าแปดแล้ว
อืม ได้มาจากฝันอะไรนะ
ไหนบอกว่าฝันผีมาบอก
ผี มาบอก อ่ะให้เวลาคิดนิดนึง หลับตาหน่อยลูกหลับตาแล้ว
ไม่รับ
อ้าว
เออเอาไม่หลับพูดเลยเอา
พูดเลย
ขนาดงวดที่แล้วยังชอบแปดเก้าแปดเลย เอางวดนี้ลองชอบดิ
ลอยมาหรือยังลูก
ไม่ลอย
เอาไม่ลอยก็พูดเลยเอา ตัวไหนเอาชอบตัวไหนเอา รออยู่นั่นเนี่ย
เขียนลงดินให้หน่อยไหม เขียนใส่ดินให้หน่อย
เออเขียนใส่ดินก็ได้ไหม
สามตัวเลยไหม
เออเอา
อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เอาปากกาใหญ่ๆนี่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 ข้างหลังนี่ลูก
เออเออ
ปากกา
ปากกาใหญ่ๆนี่ปากกา
อืมปากกาใหญ่นี่แหละ
โอ้โห
ด้ามใหญ่เลยตรงไหนน่ะนู่นนู่นมามาฝั่งนี้แบมแบม
นะ อ่ะแบมจะเขียนให้แล้วนะครับ นี่
ตำนานแปดเก้าแปด
น้องแบมแบมจะเอาขอสามตัวเหมือนเดิมด้วยลูก
เออ
เดี๋ยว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 เอาเอาเอากวาดดีๆก่อนฮะ
กวาดหน่อยกวาดหน่อย เดี๋ยวเขียนกดลึกๆเลยกดลึกๆเลย
อะไรนะ เอาแรงๆเลยลูก
กดไม่ได้อะใช้มือ
อ่ะเอาใช้มืออ่ะ
อ้าว
อะไรเนี่ย
อะไรนี่
ตัวเดียว
เดี๋ยวมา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 พูดก่อนมันเลขอะไรนี่
มาคุยก่อนลูก
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ไหนเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเรามองไม่ชัดเลย แต่แบมแบมพูดแล้วเก้าหนึ่ง
มันมองไม่ชัดลูกเอา เอาบอกบอกหน่อยตัวไหนลูกที่เขียนเมื่อกี้
เก้าหนึ่ง
ฮะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง ไม่ให้สามตัวบ่ลูก
ไม่เอา
ไม่ไม่เอาสามตัวเอาแต่สองตัว
ไม่เอา ทำไมถึงชอบเก้าหนึ่ง
เลขคณิต
เก้าหนึ่งมันเพราะดี
เก้าหนึ่งมันเพราะดี
มันเพราะ
โอ้
อ่ะโอเคเก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่ง
เอาอย่างนี้เก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่งครับ
อ่ะ
แล้วแต่เขาจะให้
เชื่อเชื่อเชื่ออีกครั้งหนึ่งลูกเลขอะไรนะที่เขียนลงดิน
เชื่อ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งอ่ะโอเค